วัย 50 หมดประจำเดือนได้ไหมคะ จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ บางคนความเครียดสูง ทานอาหารไม่พอดีพอเหมาะ ไขมันในร่างกายน้อยเกินไป ออกกำลังกายหนักมากเกินไป หรือมีภาวะขาดสารอาหาร มันก็สามารถหมดได้ และแต่ละคนมันพันธุกรรม genetic ไม่เหมือนกัน บางคนมาหมดเร็ว มีเพื่อนนุ่นมา early stage 41 หมดแล้ว แต่สำหรับนุ่นยังไม่หมด แนะนำว่าสงสัยนะคะ เดี๋ยวนี้มีการเจาะเลือดตรวจสามารถหาค่าเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนในร่างกายเราได้ว่ายังเหลืออยู่เท่าไหร่ และจะทำยังไง ให้ยังยืดอายุการที่จะมีประจำเดือนต่อเนื่องต่อไปได้ นุ่นแนะนำอย่าให้ไขมันในร่างกายของคุณน้อยเกินไป เก็บไขมันไว้ก่อน เพราะว่าตัวไขมันเนี่ยลิงก์สู่เอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนในร่างกายของไขมันคือความสมบูรณ์ของผู้หญิง ถ้าคุณมีไขมันน้อยเกินไปคือเปอร์เซ็นต์ไขมันแบบบางเฉียบไอ้พวกชอบโชว์ซิกแพคเนี่ยเมนไม่ค่อยมา ออกกำลังกายหนักแบบนักกีฬาโอลิมปิกประจำเดือนไม่มา พวกนี้ก็คือมันมีเทสโทสเตอโรนสูงเกินไป ผู้หญิงมี 3 ฮอร์โมนในการ control ระดับฮอร์โมนเพศของคุณ ส่วนผู้ชายมีแค่ 2 ตัว ผู้ชายมีเทสโทสเตอโรนกับเอสโตรเจน แต่ผู้หญิงมี 3 ตัวคือเอสโตรเจน เทสโทสเตอโรน และโปรเจสเตอโรนนะคะ ซึ่งพวกนี้มันต่างกับผู้เพศชาย 2 กับ 3 ผู้หญิงต้องมีไขมัน มันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เถอะ มันจะเป็นเซลลูไลท์หรืออะไรก็แล้วแต่เถอะ ถ้าคุณใกล้ใกล้จะหมดประจำเดือนแล้ว มีให้พอดีพอเหมาะนะไขมัน อย่าให้มันแห้ง อย่าให้มันเหี่ยว เพราะว่าไขมันก็เป็นตัวทำให้คุณผิวดูชุ่มชื้นเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล แล้วก็ไอ้ซิกแพคเนี่ยเลิกซะนะ ขอร้อง ไม่ต้องทำ